หงส์แดงลิเวอร์พูลจะคงเกาะติดพัฒนาการของเฌเรมี่ โดคู หัวหอกดาวรุ่งของอันเดอร์เลชท์อย่างใกล้ชิด แม้ว่าดีลการคว้าตัวเขาเมื่อปีก่อนจะล้มไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่คุณพ่อของนักเตะเองก็ออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลสุดฮาที่ทำให้ลูกชายของเขาพลาดย้ายไปร่วมถิ่นแอนฟิลด์ณเวลานั้น และนี่ก็คือเรื่องราวที่ Liverpool Daily by Sir-Oh ขอหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่มั่นคง การันตี และมาแรงที่สุดในตอนนี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปี เดินทางมาสนามแอนฟิลด์เมื่อปีที่แล้ว และได้เข้าพบกับเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลที่เป็นคนบอกเองว่าเขาเหมาะสมจะเป็นตัวตายตัวแทนในอนาคตของซาดิโอมาเน่ อย่างไรก็ตามในตอนนั้นดีลก็มีอันต้องล่มไป หลังทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์มีความเข้าใจผิดว่านักเตะกำลังเตรียมจะเซ็นสัญญากับเชลซี ล่าสุดตามการเปิดเผยของ เฮดนิวบัต สื่อชื่อดังจากประเทศเบลเยียม ก็ระบุว่าลิเวอร์พูลได้รื้อฟื้นความสนใจในตัวโดคูขึ้นมาอีกครั้งแล้ว ตัวนักเตะสร้างชื่อขึ้นมาในลีกสูงสุดของเบลเยียม หลังได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของอันเดอร์เลชเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่ในซีซั่นนี้นักเตะก็ได้รับความไว้วางใจให้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอถึง ยี่สิบสอง นัด แม้สถิติจะไม่ได้โดดเด่นอะไรกับการทำไป สอง ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ แต่ฟอร์มการเล่นของเขาต่างหากที่เป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป ทั้งนี้พ่อของโดคูได้เปิดเผยถึงความสนใจจากลิเวอร์พูลในตัวลูกชาย และได้เล่าย้อนถึงเหตุการณ์สุดฮาที่ทำให้เขาอดย้ายไปเมอร์ซี่ไซด์เมื่อปีที่แล้ว ตอนที่อายุ สิบหก ปี เฌเรมี่ได้เซ็นสัญญาอาชีพกับอันเดอร์เลชท์ พ่อของเขากล่าว ทว่าแม้ในตอนนั้น อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ อายักซ์อัมสเตอร์ดัม และ พี เอส วี ไอโฮเฟน ต่างก็ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วย ผมชอบลิเวอร์พูลมากกว่าทีมอื่นใด สิ่งที่เราได้รับจากพวกเขานั้นสุดยอดมาก เยอร์เก้น คล็อปป์ได้อธิบายว่าเขามองเห็นเฌเรมี่เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของซาดิโอมาเน่ในอนาคต ขณะที่สตีเฟนเจอราร์ดก็เอาวิดีโอวิเคราะห์การเล่นมาให้เราดู อย่างไรก็ตามพ่อของโดคูก็เปิดเผยต่อไปว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจถอนตัวจากดีลนี้เพราะดันไปได้ยินสิ่งที่โดคูพูดถึงเกี่ยวกับเชลซี ทั้งที่จริงแล้วนั่นเป็นชื่อน้องสาวของเขา ที่สนามซ้อม ซิมงมินโยเล่ ซาดิโอมาเน่ และจอร์จินิโอไวนาลดุม เข้ามาพูดคุยกับเรา พ่อของโดคูเล่าต่อไป เชเรมี่ยังไม่ได้พูดอะไรออกมามากมาย แต่กลับเป็นลิเวอร์พูลที่ตื่นตระหนกไปก่อน เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเชลซี และพวกเขาก็คิดว่าโดคูจะเซ็นสัญญาย้ายไปอยู่ที่นั่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรากำลังคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับน้องสาวของเขาต่างหาก และชื่อของเธอก็คือเชลซี ฟานโฮบี โค้ชของอันเดอร์เลชในตอนนั้น เชื่อว่าเขาคงเสียเชเรมี่ไปแบบฟรีๆ ให้กับลิเวอร์พูลแล้ว และพวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ อันเดอร์เลชได้ทำทุกอย่างที่จะทำได้ เพื่อรั้งตัวลูกชายของผมเอาไว้ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ